สวัสดีค่ะสไตล์ยายนวลค่ะวันนี้เราจะมาตำมะม่วงค่ะมะม่วงนี้เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นค่ะทุกคนนี่เขียวๆอยู่นะคะแต่เราปอกมาแล้วมันจะเนื้อเหลืองๆนะคะที่จริงมันเป็นดิบๆนะคะ มันจะเหลืองๆเนาะเดี๋ยวเราจะเอามาตำนะคะทุกคนตำกินข้าวเหนียวอร่อยมาก เพราะว่าเมื่อก่อนนี้พ่อพ่อยายนวลชอบตำกินกับข้าว พ่อยายล้วนบอกว่า ตาล้วนบอกว่า ตาล้วนบอกว่า ที่ละ <laughs> มาตำบักม่วงกินกับเขาพ่อตัวเขาลงคอแน่ว่าซาน <laughs> เพราะวันนี้เราก็อยากจะกินเราก็อยากเราก็คิดถึงตาล้วนเราก็อยากจะตำมะม่วงกินกับข้าวด้วยค่ะวันนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตสับก่อนนะคะทุกคน สับปกๆกันนะคะทุกคน สับสับมะม่วงกันค่ะ ข้างนอกทำงานกันค่ะข้างนอกเขาทำงานเขาในหมู่บ้านเขา กำลังฝน เริ่มจะตกแล้วเขาก็กลัวน้ำท่วมค่ะทุกคน เขาก็เลยจะทำท่อหรือไงก็ไม่รู้เสียงดังกรีดกราดกรีดกราดอยู่หน้าบ้านเต็มหมด เดี๋ยวไปล้างมือก่อนนะคะ ไม่เหมือนมะละกอเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ซอยให้เหมือนมะละกอเลยค่ะ ฝนก็ตกนิดเดียวไม่ โอ้ยฟ้าร้องครึมครึมครึม ตกลงมานิดเดียว ได้แค่นี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะตำแล้วค่ะทุกคน นี่ใส่กระเทียมนิดหน่อย ใส่พริกลงไป ทำให้เหมือนมะม่วงเรานี่แหละตำมะม่วงมะละกอเรานี่แหละ ค่ะ ทุกคน เกลือเทศลงไป มีน้ำตาลค่ะ แต่มะม่วงให้ต้องให้ออกหวานเนาะ น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะทุกคนนี่เราต้มเองค่ะทุกคนเราซื้อน้ำปลาร้าที่เขาเป็นขวด แล้วเราก็มาต้มอีกรอบนึงนะคะ มะม่วงเปรี้ยวแล้วเราก็ไม่ต้องใส่ เราก็ไม่ต้องใส่มะม่วงมะนาว ผงนัวลงไปค่ะ น้ำปลาลงไปค่ะ แตกๆนี่ อืม ขอชิมก่อนค่ะทุกคน อืม มะละกอลงเลยค่ะ มะละกออ๋อมะม่วง <laughs> ไม่ใช่มะละกอมะม่วงค่ะมะม่วง <laughs> พูดผิดโอ้ย เขาแล้วเขาเลยตัวนี่นะ นี่ค่ะ อืม แซ่บๆค่ะวะ ชิมก่อนนะคะ ขอชิมก่อนนะคะ อืม อืม อร่อยแล้วค่ะทุกคน รสชาติออกเปรี้ยวหวานนะคะทุกคน อร่อยมาก เมนูง่ายๆยายนวล วันนี้ นี่เลยค่ะ อืม เสร็จแล้วค่ะทุกคนมามากินส้มตำ ตำมะม่วงค่ะทุกคนเด้อมากินตำบักม่วงกับยายนวลเด้อค่ะ มีสตอด้วย สตรอเบอรี่ ย่างค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ เมนูตำมะม่วงตั๋วข้าวลงคอค่ะ แซ่บๆค่ะ โดนๆได้กินเท่านึงกับข้าวก็แซ่บอยู่ได้ค่ะพี่น้อง ค่ะวันนี้ก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะ วันนี้เมนูง่ายๆตำมะม่วง เมนูตั๋วข้าวลงคอ ขออนุญาตกินเกาะต่อนะคะทุกคน วันนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ